ดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษ ชาวราศีเมษนั้นนะครับเป็นราศีที่ดวงเนี่ยตัวช่วยดีชีพจรลงเท้านะครับในเดือนเมษายนนั้นนะครับถือว่าเป็นจังหวะเดือนที่ดวงดาวดีๆเนี่ยหลายอย่างมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับคุณเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานอะไรที่เป็นอุปสรรคความเครียดนะครับหรือว่าเรื่องที่มันเคยติดขัดมาก่อนหน้านี้นะครับชาวราศีเมษเนี่ยอดใจรอนิดหนึ่งครับขอให้มันเลยสงกรานต์ไปก่อนนะครับคุณจะเป็นราศีที่เรียกว่ามีตัวช่วยเข้ามาผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนฝูงช่วยเหลือนะครับลูกค้าเอ็นดูนะครับทำให้การทำงานของคุณนั้นมีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายหรือว่ามีความก้าวหน้าที่เกิดเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครที่ทำงานแล้วอาจจะต้องมีการเดินทางนี่นะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เดินทางเยอะหน่อยนะครับอาจจะดูวุ่นๆกับการเดินทางหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเชื่อว่าจะเป็นการเดินทางที่ทำให้เกิดข่าวดีนะครับในเรื่องของการทำงานการติดต่อลูกค้าในที่ไกลๆในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยก็จะส่งผลดีสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับแต่ว่าเรื่องที่ต้องเตือนก็มีเหมือนกันนะครับก็คือในเดือนนี้นะครับอาจจะต้องเตือนในเรื่องของการใช้เงินหน่อยนะครับเพราะว่าคุณเป็นราศีที่เหมือนจะช็อปแหลกเลยนะครับมีเรียกว่าเรื่องรายการเงินเรื่องรายจ่ายหลายๆอย่างเนี่ยเกิดขึ้นนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีเมษนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับรายจ่ายเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเป็นเดือนที่เรียกว่ากระเป๋ารั่วอยู่พอสมควรนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะครับต้องย้ำว่าราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีที่อาจจะมีประเด็นในเรื่องของความรักได้โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักอาจจะสะดุดตัวลงมีเรื่องมีปัญหามีปากเสียงกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนจะแก้เคล็ดกันได้นะครับถ้าหากคุณมีการเดินทางและแฟนคุณก็เดินทางไปด้วยกันนะครับการเดินทางการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เนี่ยก็จะช่วยลดความแรงของดวงดาวในเดือนนี้ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันครับดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนั้นนะครับเป็นราศีที่ดวงเนี่ยจะมีโอกาสเตรียมพบกับสิ่งใหม่ๆในการทำงานนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดวงดาวเนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มมีการขยับปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะส่งผลดีนะครับสำหรับราศีพฤษภเนี่ยในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะครับดังนั้นก็ต้องย้ำนะครับว่าใครเกิดราศีนี้เนี่ยช่วงนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมีความวุ่นวายอะไรเข้ามานะครับแต่อย่าไปกังวลใจนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยนะครับพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยนะครับจะเริ่มส่งผลนะครับทำให้เกิดข่าวดีในการทำงานทั้งการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับแต่ว่าในเดือนนี้นะครับอาจจะฝากเตือนบางเรื่องนะครับก็คือว่า เวลาทำงานเนี่ยอย่าเพิ่งไปออกหน้าเยอะจนเกินไปนะครับเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการอยู่เป็นเบื้องหลังไปก่อนนะครับแล้วก็เวลาไปคุยกับผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับคือคุยกันด้วยเหตุผลนะครับหรือว่าดูทิศทางลมให้มันดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเดือนที่เหมือนกับเป็นรอยต่อนะครับถามว่าจะดีแบบเปรี้ยงเลยไหมมันก็ยังไม่ใช่เดือนนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับขอให้คุณเนี่ยมีสติในการทำงานมีสติในเรื่องของการเจรจาให้มากๆก็จะส่งผลนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีตามมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะฝากเตือนบ้างนะครับก็คืออย่างในในเรื่องของครอบครัวนะครับคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยของคนในบ้านของญาติผู้ใหญ่นะครับหรือบางคนเนี่ยไปลงในเชิงของความวุ่นวายเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับเช่นการจัดบ้านต่อเติมซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะครับก็จะเรียกว่าอาจจะส่งผลนะครับทำให้เรามีเรื่องปวดหัวนะครับกับ การอยู่บ้านหรือว่าการปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีเรื่องหนึ่งนะครับที่เด่นสำหรับราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับใครที่ชอบลุ้นนะครับชอบอะไรที่มันลงทุนแบบเสี่ยงๆหน่อยนะครับในเดือนนี้เนี่ยมีลุ้นที่จะมีข่าวดีเข้ามาครับดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดวงการเงินปังนะครับแต่ว่างานหนักนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวเรื่องการเงินเนี่ยนะครับคุณเป็นราศีที่จะมีโอกาสนะครับอ่ะเรื่องแรกเนี่ยโชคลาภนี่ก็มาแรงนะครับโชคลาภจากการค้าขายเงินส่วนแบ่งคอมมิชชั่นรายได้พิเศษอะไรทั้งหลายนะครับในเดือนนี้จัดเต็มนะครับก็น่าจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเก็บหอมรอมริบนะครับได้เงินก้อนนะครับมีโชคลาภที่ดีเข้ามานะครับแต่ว่าในเชิงของการทำงานนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะครับเพราะว่ามีดวงดาวหลายดวงนะครับเข้ามาในเรื่องการทำงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพพิเศษหรือว่างานที่เราทำอยู่เราอาจจะต้องไปดูแลนะครับในเรื่องของหน้าที่ของคนอื่นเพิ่มเติมนะครับก็ส่งผลทำให้ราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับในเดือนนี้นะครับแต่มันก็เป็นความเหนื่อยที่ไม่ได้แย่นะครับเป็นความเหนื่อยที่ส่งผลดีหรือบางคนเนี่ยในดวงคุณนะครับกำลังได้ข่าวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำงานนะครับเช่นการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็ต้องเตรียมตัววางแผนให้รอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะครับฝากในเรื่องของความรักหน่อยนะครับจริงๆจังหวะดวงดาวความรักก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าใครที่ยังเป็นโสดนะครับก็ต้องลองดูนิดนึงนะครับเพราะว่าโอกาสที่คุณจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะส่งผลทำให้เป็นประเด็นในเรื่องของความรักในเดือนนี้ตามมาได้ครับ